สวัสดีจ้าพามาเก็บมะละกอ มาขายที่นอนแต่ว่าได้ มาเก็บบักฮุ่ง
เนื้อปุ่งมากๆ
เก็บบักฮุ่งไว้ถ้าไปตำจ้ะ มาบ้านพี่น้องมาขายที่นอนแต่ว่าได้บักฮุ่งได้บักฮุ่ง ทำไมต้องมาทายหน่วยต้นสูงจังเลย โอ้ยมันมันหมากบ่คือกันนี่นี่ อ้ายหนัก
ได้มาแล้วค่ะ ตอนนี้ได้มาสามหน่วย
พอแล้วค่ะ
ไปค่ะ
ไปดูมะนาวไปเก็บมะนาวต่อจ้ะไปเก็บมะนาว มะนาวมันเป็นยังไงหมากจังไงวะ มันเก็บได้
อันนี้สิคือต้นบักนาว
ก็แน่ใจว่าเป็นหน่วยประมาณนี้ป่ะจ๊ะ ไปนั่งไปอยู่ มีเยอะอยู่
ไปค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
บักอันนั้นเด้
หมักทั่วอะไรเนาะหมักทั่วแปบ แม่นบ่บุ
เบิ่งบักอือจ้ะ
เบิ่งหมักอือไง
ต้นบักอือ
แม่บ่แน่ใจว่าแบบ
นี่ค่ะบักนาว
เยอะมาก <coughs> มึงหลายหลายต้น
วิบักไหล วิอันนี้น้อยๆนึง อันนี้ป่าอ้อย ปาดอ้อยคือสูงแท้ อันนี้ต้นกล้วยก็มีนะคะ
เออ
บักนาวก็มี บักอือ บักหุ่ง บักม่วง อันนี้มันยังบ่ออกลูกเลยเนาะ เอ้า เป็นต้นบักมุงม่วงบ่
แม่นี่บักอือบักอือหน่อยนึง
อันนี้ก็ต้นบักนาว บักนาว
ไม่รู้ว่า แม่บ่ได้เว้าเล่นอยู่วันแม่บ่ฮู้ว่าหน่วยจั่งใดมันสุก
โอเค
บ่ฮู้หน่วยใดมันเที่ยจังซั่น
ข่าตะไคร้อะไรมีหมดเลย
มันบ่ได้เป็นปีเป็นขวบ
วิอิหยังนี่แม่บักพริกเตะ วิแม่มาเบิ่งบักขี้เขียว
เอาหนูก็ไปดูสิคะ
อันนี้ก็บักพริกตัวนี้ อันนี้ก็พริกค่ะ มึงนี่มันเป็นหน่วยงามๆนะ นี่แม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 ่ ย่างเก็บ
อะไรใกล้เด้อ
ย่างเก็บบักนาว
อ่ะ
บ่น้ำบ่
เจ๊ พอละ ก็รู้ว่าเมื่อเดี๋ยวมันสุกก็สุกอีเดียว
ป่า
นี่คือเหตุการณ์จริง ไปเลย มาขายที่นอนดูสิ่งที่ได้ มาหุ่มกับมะนาว อะไรแย่ แม่นจ้า คันพับเดียวมันจะเป็นสามฟุตคันพื้นออกเป็นหกฟุต เอาไปลูกไฟนี่นอนนะนี่ลูกไฟกับไป เอาไปเย็นเอาที่ไหน เอารถใหญ่เอารถไอ้ได้เพียงราคากันเอง โอ้ ยังไม่ขาด ขั้นได้ไหมเข้าไปจังเด็ก โอ้ยสิขี้เมียส่งให้ยะมาขั้น ส่งถึงที่พุ่นคันอยากได้
มีกะคุกระติกน้ำนำจ้า
อ้าวน้องเอียง ไหนบอกว่าจะมาเอาลูกบอลไงมาดูสิ
นี่ก็ที่นอน มีสาด สาดแม่นแม่นสาดบ่ เสื่อ เอ บี ซี อี บี ซี ลูกบอลค่ะ
เอาสีได้แย่มาเอามาเอามาเอา สีไหนคะ เอาลูกบอลสีไหนคะ เอาสีไหนเลือกเลยไม่ต้องปิดหน้าไม่ต้องอายเอาสีไหน หรือจะเอาไปเป้าเองเอาสีไหน เอาสีเขียวเหรอ แมนบอ
อยากได้ที่นอน
อยากได้ที่นอนอยากได้ที่นอนต้องไปบอกแม่ก่อนนะเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ก่อนเอาสีอะไร ถามแม่ก่อน เอาถามแม่ทำไมเอาสีอะไรก็มาเอาสิคะ ลูกบอลไว้ที่แรกโทรศัพท์จ้ะนี่ซุ้มนี้แรกโทรศัพท์ไปเลยใครสนใจคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวหนูไปส่งฮอตบ้าน แต่ว่าการให้โทรศัพท์หลายเติบเด้อ มาใหญ่เจ้าก็มาเอาศาสตร์ เอ บี ซี ยาสีว่าข้าหน่ะเมียมาละเมียยังไงนึง เอาสีอะไรนะคะ เอาสีอะไรนะคะ โอ้ บอกไปเนาะ อันนี้ได้หนึ่งอันค่ะได้อย่างละหนึ่งอันหนูเลือกเอาเลย เพราะว่าอันนี้มันแพง อันนี้ไปขายแล้วมันก็จะได้ประมาณร้อยหนึ่งอันนี้เราซื้อมาร้อยน่าจะได้อยู่ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยรุ่นอะไร
อันนี้
ดินแดง นี่ซัมซุงเอาสีไหนคะ
อันนี้
อีหลาหน่อยมาแลกโทรศัพท์จ้ะ เอาอันนี้ใช่ไหมเอาสีนี้เหรอ เอาสีไหน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มักอันนี้ก่อน วันนี้ได้อะไรบ้างน้องวะ หนูเอาสีไหนหนูเลือกก่อน บ้าเหรอบอกลูกโป่ง คือว่าอยากได้ลูกโป่ง สองอีกชิ้นนึงจะใส่พวกอันมันมัน โอ้ยก็บอกหาให้มันเห็นเอาเอาเอาอะไรเลือกเอาก่อน คิดเลือกบ่ถูก ได้ที่ยังล่ะ แล้วอยากได้มันได้ย่างละอันพอมันอันนึงมันเป็น อันนึงมันของปลอมมันที่ขายได้วันยี่สิบบาทนี่แหละ อันนี้ก็สิห้าสิบบาทเนี่ยอันนี้ค่อย หกสิบแปดบาทตายพอดีละเอาอันนี้ใช่ไหม แน่ใจแล้วใช่ไหม แล้วมันแล้วมันแก้ยังไงล่ะ มันแก้ยังไงเหนียว ดึงออกเลย ดึงออกข้างหลังถูกไหมลูกข้างหลัง เอาจังเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งสิดึงออกให้ เอาสีนี้ไหมเอาสีไหน ได้ โอ๊ย ดึงเลยนะคะดึง ดึงให้มันออกมาเลย เอา
ของหัวได้ไหมพัดอีหลาผู้น้อยเนาะมันก็นั่งบัดเดียวมันเป็นระเบิดตั้ม
บ่ได้หัวมันขึ้นข้างนั้น
ขอบคุณค่ะ มาเอามาเอาผู้หลานเนี่ย
สวัสดีจ้า ตอนนี้เข้าบ้านแล้วจ้า น้องจัดสิพาย่างไปเบิ่งแม่เปิ้ล แม่เปิ้ลอยู่พู้น พู้นจ้าแม่เปิ้ลอยู่ในในพู้นน้องจัด สิพาย่างเข้าไปเบิ่ง
บ่บ่เราว่าเจ็ดสิบแปดขนาดค่ะเราซื้อราคาเป็น
พู้นจ้าโซวากวากอยู่
ว่าเจ็ดสิบแปดก็ได้ค่ะว่ามันนี่เอาไว้ของเราที่หรอก
แต่ว่า ราคาหกฟุตเต็มนั่นหกสิบห้าบาทเราหกหกฟุตว่าต้นนั่นหกสิบเท่าไรบาทมันลันกันลงมาอยู่ระหว่างเสีย ที่หลาไม่ทำแม่เมื่อนั่นแม่
วิพ่อแมนพ่อแมนหมู่บ้านนี่ มาเลยติค่ะ ไปไปเบิ้งคุณป้าวินเทจทาสีเลยค่ะ คนไทยคลิปให้กับอันขาลาดคกเซ็กยุเซ็กยุสงสัยต้องการตำบักหุ่ง ว่ามันมันมันเจ็ดสิบแปดได้เดียววะนี่ไปได้เมียวนี่ละ
ไปเอาอยุ่ใส่เลย
ที่เสลิมนี่ล่ะ
ทำสวยๆนะคะ
ต้องบอกแล้วว่ามึงบอกไปแลกโทรศัพท์มันควรหลายว่าแม่นดอกเนาะ
หืม บอกเราก็คือเก้าเบาเบาความเนาะเบาเบาน้ำเลย
ผู้ใดเป็นผู้เนี่ย
โอ้ย
ผู้หญิง โอ้ยคนใส่คนเดียว คนใช่
อืมเอ๊ะก็บอกกับเราแม่
เราอยู่ประเทศได้เนาะ เอาคุณป้าจะสวัสดีไปจ้าน่ะ
เขาบ่บอก
เราไทยนั่นน่ะนะ
บุ๋ย
เขาบ่บอกว่าเอาไหมเขาบ่ว่าหนึ่งสองสาม
เรียนจิมันนี่หนึ่งสองสามเรียนมาเตรียมหัวเดือดไปติวเลย
เขาบ่ว่าเนาะ
โอ้ยถ้าเอาไปจนเท่านั้นเขาไปขายคนละร้อยมันก็สิไปถึงอย่างเนาะ
มันก็บ่ก็บ่อยากขายอะไรพูดถึงว่าแม่เดี๋ยวมันไม่ได้อยากขายจ้าคำแต่ว่าเพิ่นขอซื้อก็เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ใช่ไหม ก็ได้ให้ขายให้เพิ่น
ตัวต้องเอาส่วนหลายเป็นตั้งเอามีเงินซื้ออันง่ายๆอันหลายๆนั่นแหละไปไว้ขายน้ำโดยเฉพาะ
นี่แม่ตา แง่อยู่
วิยานแมนอยู่แล้วสวัสดีไปจัดคุณป้า
บ่
เอาเขาขบวนบ่ทันได้ว่าเนาะ
บุ๋ย
บุ้ยเพิ่นทายจะโดนละเอวี
เดี๋ยว เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดเอาเด้อตัดเอา
บ่สิถ่ายลงจั่งซี้ล่ะบ่ตัด
บุ้ยแล้วว่าเป็นจังซั่นเลย
สวัสดีค่ะ
บุ้ยอยู่
มาพบไปป้ายวินเทจละค่ะ นี่ได้แท้ๆสี่ร้อยนี่ค่ะแท้ๆเออยังหาขายที่นอน
<laughs> ว่าคือว่าคือ ว่าคือไปขายที่นอน
สาวสาวสาว
โอ้ยไอ้เหมียว เจ้าสิวางฉันก็บ่ได้เห็นบ่มื้อนี้หมู่ข่อยก็ได้คือกันล่ะ
บ่แมนข่อยนี่แม่นผู้เจ้านั่นไปโลดข่อยนี่แม่น
เออไปขายน้ำรถก้อนเพราะว่ามันได้ขายอยู่แล้วเจ้า
มีมากองดากใส่กล้องจนจะเหม็นเลย
โอ้ย
หันมาพี่ ไปแลกโทรศัพท์ก็ไปขายที่นอนกลับมาแล้วจ้าเลยมานั่งเล่นน้ำคุณป้าวินเทจ เบิ่งจ้ามาเบิ่งเพิ่นมานั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดมาเมียว่าเป็นหยังดอกเขามาฝอยค่ะ เขามาฝอย ไปเบิ่งไปทายพุ่นพุ่นพุ่นอีนั่นแผนกโป้ยังยังว่าพี่เราเฮ้ยเราไปได้ยังเด็กยังมาฝอยให้